วันหยุดของคนหลายคนนะครับ ขอให้มีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลิน ส่วนคน ไม่ได้หยุดก็ทำงานให้สนุกได้เช่นกัน วันนี้ขอ มาแชร์ บทเรียน โอ้โหพระอาทิตย์ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์กันฟัง เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ประมาณนี้นะ โอเค มาแชร์บทเรียน แหมจะพูดชื่อหนังสือและบทเรียนที่เขียนบอกนะครับ ไม่ใช่ เป็นชื่อเรื่องวันนี้ว่าง่ายดายสบายใจนะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมคิดหัวข้อเมื่อเช้าระหว่างวิ่งว่าเอ๊ะเราจะพูดเรื่องอะไร มองไปเรื่องสังคม เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการเมืองจริงๆมันก็มีรุมเร้า ทุกวัน นะฮะก็แตะทีนั่นทีนี่ทีก็อยากเอามาพูดอยากเอามาแชร์เหมือนกัน แต่บังเอิญนึกเรื่องนี้ได้ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า เรื่องคำว่าง่าย นะครับ กับสบายเนี่ยมันอยู่ใกล้เราแล้วทุกคนถวิลหานะ เอาคำว่าง่ายก่อนเมื่อมีคำว่าง่ายมันก็จะมีคำว่ายาก ง่ายยากยากง่าย ตรงนี้ ทุกคนอยากจะทำเรื่องง่าย แต่จริงๆแล้วหลายคนชอบ ไปผูกเรื่องให้มันยาก อีกคำหนึ่งคือคำว่าสบายนะครับ คำว่าสบายใครก็ชอบ มีความรู้สึกชิลๆสบายๆเย็นๆ โล่งๆโปร่งๆ กับคำตรงข้ามแล้วกันนะฮะว่าลำบาก คำว่าลำบากมันอึดอัดคับข้องใจเหนื่อย ร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคำตรงข้ามกัน เราก็อยากจะสบาย แต่ก็เช่นเดียวกันว่ามีหลายคนเนี่ยทำเรื่องที่ว่ามันสบาย ให้ดูลำบาก นะ แต่ระหว่างเดียวกันมันอาจจะไม่สบายนะ แต่เราอาจจะไปปรุงแต่งไปคิดเสริมเพิ่มเติมทำให้มันดูลำบาก เดี๋ยวเราลองมาจำลองเหตุการณ์กันง่ายๆ สรุปชื่อเรื่องก็คือง่ายดาย สบายใจนะครับ อย่างสมมุติว่าเราทำงานนะครับ เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในบริบทของเรา บางคนเป็น perfectionist ก็จะเนียบเฉียบขาดมาก ถามว่ามันดีไหม มันดีนะ เพราะผลงานมันจะดูแบบ สมบูรณ์มาก แต่ในระหว่างเดียวกันมันอาจจะอึดอัดกับคนทำ มันเป๊ะเกินไป จนบางครั้งเนี่ยการทำให้มันเป๊ะเนี่ยมันต้องควบคุมเวลา มันต้องใช้เวลา มีเวลากำหนด ไม่ได้ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป๊ะได้ พอมันมีเวลากำหนดคนที่อึดอัดก็คือตัวเอง มันก็เกิดความลำบาก แล้วเราจะปรับปรุงยังไงไอ้ความเนี้ยบ ให้มันเฉียบขาดได้แบบสบาย ลงหน่อย หรือให้มันง่ายลงนิด ไอ้ตรงนี้สำคัญคือความสมดุลคือความพอดี นี่เรื่องงาน หรือบางคนทำเรื่อง เอ่อชอบพูดบ่อยๆนะฮะว่าหรือบอกลูกชายด้วยบอกว่าเราต้องพยายามทำเรื่องยากๆให้ง่ายนะ ลูกหรือระหว่างเดียวกันเราทำเรื่อง ง่ายๆให้มันไม่มีเรื่องก็คือให้มันชิลให้มันแบบเหมือนกับเราทำงานเรื่องง่ายให้มันเหมือนกับทำเป็นชีวิตปกติหรือเราทำอะไรให้มันยากที่เขาดูกันว่ายากๆเนี่ยให้มันง่าย เหมือนกับผมจำได้ว่าน่าจะเป็น Microsoft นะฮะไม่ไม่พูดชื่อเขาแล้วกันเคย คิดว่าใช่นะขออภัยถ้าข้อมูลนี้ผิดเขาบอกเวลาเขาจะจ้าง คนมาทำเรื่องยากๆเนี่ย คือหรือเรื่องที่สลับซับซ้อนเนี่ยเขาจะเลือกคนที่ขี้เกียจ เพราะอะไร คุณเอ่อทุกคนผู้ฟังคงเคยได้ฟังนะเพราะว่าคนขี้เกียจเนี่ยจะหาวิธีการลัดเลาะ อะไรที่สั้น ช็อตสั้นที่สุดมาทำลดความซ้ำซ้อนและไอ้เรื่องที่ยากๆเนี่ยส่วนมากมันจะเกิดจากความซ้ำซ้อน ความวกวนนะฮะเขาก็เลยเลือกคนขี้เกียจมาทำงานที่ยากๆเพราะพวกนี้จะตัดตัดนู่นตัดนี้ออก ให้มันง่ายดายที่สุดอันนี้คือคำตอบของ เอ่อคำว่าง่ายในงานแปลว่าจริงๆไอ้ง่ายเนี่ยไม่ได้ทำเอาแบบ เขาเรียกเอาเถิดเฉยๆคือเขาแค่ทำทุกอย่างที่มันดูยุ่งยากให้ง่ายให้เร็วให้กระชับนะครับแล้วมันก็จะผ่านไปได้ในระดับหนึ่งที่ ดีหรือไม่ก็อยู่ที่คนตัดสินกับคำว่าสบาย บางคน มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอาหารทาน มีเสื้อผ้าใส่ มี ที่นอนที่อุ่นหรือที่เย็นสบาย แล้วก็ยามเจ็บป่วยบ้างก็พอที่จะมียารักษาโรคก็คือปัจจัยสี่ นะก็พอจะสบายในระดับหนึ่งแต่เขาบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ลำบากมีเยอะมากๆก็จะไปหาอะไรที่มันกินโอมากาเสะให้มันไปต่อคิวยากๆให้มันอร่อยแต่ถามว่าดีไหมดี เพราะผมก็ชอบแต่มันไม่ใช่ตลอดเวลามันก็ต้องตามวาระโอกาสหรือจะต้องไป มีบ้านหลายหลัง จะต้องแต่งชุดแบรนด์เนมบางทีแต่งเราดูตัวเอง เยอะมากๆแต่คนอื่นไม่เคยดูเราก็มี ประมาณนี้นะสรุปว่าง่ายดายคิดว่าน่าจะสบายใจกว่านะครับ อรุณสวัสดิ์ครับ